กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับเนาะพ่อพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะโอเยที่มาตามคำสัญญาตามคำนัดหมายนะครับเนาะคืนความสุขให้พ่อพี่น้องผู้เขารับชมติดตามเพิ่มทางช่อง YouTube โอเอดาวอุดรด้วยดีเสือมาขอบคุณขอบคุณในหลายๆเด้อนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องครับทางสี่อำเภอนะครับเนาะอำเภอเพ็ญอำเภอเผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับเนาะทางกิ่งอำเภอนะครับตามไซต์งานโรงงานต่างๆตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเนาะที่วีได้แล่นเข้าไปไปค้าไปขายนี่เนาะกินพอพี่น้องได้ซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับเนาะโอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้สิมาซ้อมเสียงให้กำลังใจพ่อพี่น้องนะครับเนาะผู้ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีทำการทำงานนะครับเนาะในสถานที่ต่างๆนะครับเนาะนะครับใครเครียดนะครับใครร้อนในช่วงหน้าฝนนี่ครับเนาะฮ้อนกับเขาห่มเขาเงาเด้อขอเฮ็ดคอยทำไปนะครับเนาะพ่อพี่น้องทุกๆท่านนะครับเนาะทั่วไทยกันแหละนะครับเนาะโอ้ยกติประจำใจก็คือนะครับเนาะซ้อมเสียงให้กำลังใจนะครับทำการทำงานก็ก็แก๊กนะครับทางบ้านทางเฮียนนะครับเนาะ ทางบ้านนะครับทางเรียนนะครับเนาะนะครับในทุกๆมื้อทุกๆวันนะครับเนาะ นะครับ ลงคลิปนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะมื้อนี้มาซ้อมๆเสียงให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมรับฟังนะครับเนาะกับ คู่ครองนาคีหลังจากที่นะครับลองไปในมื้อนั้นนะครับเนาะลองบ่จบพี่น้องนะครับเนาะแบตมันเบิดก่อนนะครับเนาะมื้อนี้สิมาจัดให้มันจบก็แล้วกันนะครับ กับคู่ครองนาคีกันเลยนะครับเชิญครับจัดไปทั้งร้องทั้งรำนะครับเนาะนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเวลาในการฟังร้องฟังรำกันนะครับเชิญครับ เอฟ ซี นะครับเนาะวัยทองวัยกลางคนนะครับวัยรุ่นนะครับเนาะ หรือจะเป็นนะครับ ผู้เฒ่าก็ร้องซอยเด้อสลับบทเพลงนี้นะครับเนาะนะครับเชิญครับ สลับบทเพลงนี้ต้องใส่อารมณ์นะจะหน่อยเด้อพี่น้องนะครับเนาะในการ ร้องการล่ำนะครับ คำว่าหาเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับภัยมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดชังย้อนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจ คงเดิม เอาลองช่วยหน่อยเร็ว เอฟ ซี บ่มีหยังมาพังทลายความหักเฮาสองลงได้มันดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนลืม รักที่แลกก็แหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาน ในวันนี้เฮาเจอกันแล้วยังบ่แขวจำต้องจากราคนที่เฮาตามหาเป็นหยังจังบ่สมใจ ให้ครองท่ากับกี่พันปีจะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ เอา เอฟ ซี นะครับไว้ท่องไว้รุ่นไม่กลางคนนะครับเนาะผู้เฒ่าก็สามารถร้องซอยได้เด้อนะครับสำหรับบทเพลงนี้เนาะนะครับเพลงประกอบละครคู่ครองนาคีความรักของคนกับพญานาคนะครับเนาะ อันนี้คือความรักของคนกับคนโอ้ยก็ขอให้พ่อพี่น้องทั่วไทยรวมถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกท่านนะครับเนาะประคองผูกความรักกันไปโดนๆกันแหละนะครับ เอาพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ลองซอยหน่อยเร็ว <coughs> ขอบคุณครับ <coughs> มา <coughs> ฮักที่แลกก็แหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาเต็มเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาน ในวันนี้เฮาเจอกันแล้วยังบ่แขวจำต้องจากราคนที่เฮาตามหาเป็นหยังจังบ่สมใจ ให้ครองท่ากับกี่พันปีจะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ ขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยกันแล้วกันเด้อนะครับเนาะซ้อมเสียงนะครับเพื่อกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับเนาะทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทั่วไทยกันเลยนะครับ เอาซ้ำอีกจักหน่อยก็ได้นะครับเนาะนะครับ <coughs> ซ้ำไทยจะหน่อยเด้อนะครับเนาะนะครับ <coughs> เอาร้องช่วยเลยเร็วนะครับ เอฟ ซี นะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ลองซอยหน่อยเร็ว มา <coughs> เพลงบทเพลงนี้ต้องใส่อารมณ์ในจะหน่อยเด้อนะครับนะครับ ในการร้องนะครับเนาะครับ <coughs> มา บ่มีหยังมาพังทลายความหักเฮาสองลงได้มันดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนลืม รักที่แลกก็แหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาน ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบ่แขวจำต้องจากลาคนที่เฮาตามหาเป็นหยังจังบ่สมใจ ให้ครองท่ากับกี่พันปีจะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไรขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ ขอบคุณอีกครั้งกันแหละนะครับ ถูกแรงเชียร์แรงใจนะครับเนาะเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับเนาะอันนี้คืออุยมาซ้อมๆเสียงนะครับเนาะหลังจากค้างค่ากันไว้นะมาตีนี้ตีสินกันไว้นะครับทางช่อง YouTube นะครับเนาะอุยดาวอุดรนะครับทางสาธารณะนะครับรับชมได้ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับอันนี้คือซ้อมๆเสียงเด้อนะครับเนาะให้พ่อพี่น้องได้ฟังพ่อหอมปากหอมคอนะครับใครเครียดนะครับใครร้อนในช่วงหน้าฝนหน้าให้หน้าหน้านะครับเนาะนะครับขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องทั่วไทยนะครับเนาะผู้ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีทำการทำงานนะครับเนาะแม่นพ่อพี่น้องอยู่ไสก็ตามสร้างนะครับเนาะนะครับอุ้ยคนหนึ่งนะขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับให้ก้าวให้เดือนให้ย่างต่อๆไปเรื่อยนะครับเนาะนะครับ อุ้ยกะกติประจำใจนะครับเนาะทำการทำงานไปนำซ้อมเสียงไปพร้อมนะครับเนาะนะครับค้าขายนะครับนู่นอยู่นอกกินนะครับเนาะทางสี่อำเภอนะครับอำเภอเพี้ยนอำเภอผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะนะครับหลายตำบลหลายหมู่บ้านตามโรงงานสายงานต่างๆนะครับเนาะนะครับ <coughs> หรือจะเป็นนะครับเนาะ ตามท้องทุ่งนานะครับขายในราคาย่อมเยาในราคาโรงงานตามบ้านตามท้องทุ่งนานะครับเนาะต่างคนต่างเลี้ยงกันไว้อยู่น้ำกันโดนอันนี้คือหวีมาขึ้นความสุขความบันเทิงนะครับเนาะให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้เขารับชมรับฟังนะครับเนาะนะครับสำหรับสุดท้ายท้ายสุดนี่นะครับเนาะนะครับหลังจากนะครับจบคลิปนะครับเนาะหวีขอให้นะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะบ่ต้องอินนะครับเนาะในการซ้อมเสียงนะครับในแต่ละครั้งแต่ละครั้งหรือว่าการถ่ายทำแต่ละครั้งนะครับอาจจะมีพูดผิดไปแน่นะครับเนาะครับสิเป็นคลิปที่ผ่านมานะครับหรือเป็นคลิปปัจจุบันนี้นะครับเนาะอาจจะมีซ้อมเสียงนะครับ ผิดเพี้ยนไปนะครับเนาะเสียงต่ำเสียงสูงนะครับ เสียงขาดเสียงหายนะครับเนาะบ่อยพี่น้องนะครับซีเรียสนะครับในการซ้อมๆเสียงนะครับเนาะเพราะว่ามันกะ ซ้อมเสียงนะครับให้กำลังใจพ่อพี่น้องนะครับคือความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะนะครับบ่ต้องอินนะครับเนาะกับการซ้อมของอุยในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับเนาะฝากไว้จะน้อยแล้วกันเด้อนะครับเนาะนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้พ่อพี่น้องนะครับจงนอนหลับฝันดีนะครับ นอนหลับเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนสุขจีสุขขังพลังคุณปาสีตามไตคุณพ้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกฎลุนคุ้มครองนะครับขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีกินดี มีสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านรวมไปถึงพ่อพี่น้องผู้อุดหนุนติดตามเพิ่ม เอฟ ซี นะครับเนาะครับรับชมทาง Facebook เนี่ย TikTok หรือจะเป็น ทางช่องทาง YouTube นะครับทางสาธารณะของวีดาวอุดรนะครับโดยดีเสือมาช่องเก่าช่องหลังหรือช่องปัจจุบันนี้นะครับเนาะขอขอบคุณขอบคุณในหลายๆเด้อนะครับเนาะนะครับ วีนะครับมาฮอดมื้อนี้ได้นะครับก็ ก็เพราะนะครับพ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับที่เป็นคุณตาคุณยายก็ดีปู่ย่าตายายบ้านเฮานะครับได้ อุดหนุนนะครับอุ้มชูนะครับที่ได้มานะครับถึงปัจจุบันนี้นะครับกับบ่แม่นน้อยๆปีนะครับเนาะที่ขาที่ขายมาในวิโนกินนะครับเนาะนะครับก็เพราะพ่อพี่น้องได้อุดหนุนนะครับเนาะทางสี่อำเภอนะครับหลายตำบลหลายหมู่บ้านกันแล้วกันนะครับขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะ อย่าง มากมายนะครับอย่างมากล้นนะครับ หลายๆกันแล้วกันนะครับเนาะสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับอุยนะครับสิขอยุติคลิปด้วยคำว่ากราบสวัสดีครับงามๆนะครับเนาะราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะเขารับชมได้นะครับเนาะบ่ได้จำกัดเพศและอายุวัยนะครับในการเขารับชมรับฟังในแต่ละคลิปที่อุยได้ลงในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยกันแล้วกันนะครับโอเคครับผมโอกาสหน้าพอคลิปใหม่ไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube อุย ดาวอุดรกันแล้วนะครับอันนี้คือการซ้อมๆเสียงเด้อพี่น้องบ่ต้องซีเรียสนะครับเนาะนะครับ ให้ฟังๆไปนะครับเพื่อนๆไปเพื่อความบันเทิงคลายเครียดนะครับเนาะนะครับซ้อมเสียงลงมีลงเศร้าให้กำลังใจพ่อพี่น้องนะครับเนาะคลายเครียดนะครับเนาะโอเคครับผมกราบสวัสดีครับอีกครั้งนะครับเนาะกราบสวัสดีครับโอเคครับผม